อยู่มันหมุนอยู่
เฮียมีแต่คำอะไรก็ไม่รู้ว่า
เอาลิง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 
รอยท่ออยู่ที่ขาเธอ สก๊อย
มาวะ เกม Gartic io
คือกูว่าเลื่อนหาในในดิสนี่แหละไอสัตว์
เกมเกม
เหี้ย
Gartic io ที่ยากที่สุดในโลก
เข้ามาดิ Gartic.io
ชุดแหม่มพ่องอะ
ทีมโดยนักนักทีมโดยนักหนุ่มรอดอท่านหนึ่งนะ
อืม
มา
อืม
กูเว้ย
ใครคือชายเขียวอะ
<laughs> เขีย
ใครคือชายเขียวอะ
ใครอ่ะ
ไอเชี่ย
ครบยัง
ไอชี่เหรอ
ไม่แสดงตัว
แสดงตัวเหรอ
เออใครอ่ะ
โอ้ย
ไอชี่ตั้งชื่อว่าชายเขียวเลยเหรอ
ครบยังอ่ะ
โอ้
ครบแล้ววะ
ไม่ได้ตั้งครับ
เอ้ยตั้งอีกชื่อหนึ่งดีกว่าใช่
เอาเลยวุฒ
อะไรอ่ะแม่ตั้มโหวตเพื่อเตะชาเขียว
เตะทำไม
เดี๋ยวกูเตะให้กูเตะโหดด้วย
ไอชายเขียวมาเล่นด้วยเหรอ
โอ้ย
อย่าบอกนะว่าไออูจะมาเป็นซัน
เมื่อไหร่จะได้เล่นไหนโจ๊ก
คนเล็ก
มึงอะกดไอ้สัส
มาแล้วว่ะ
โอ้โห
โอ้โห
<laughs>
ได้เลยโชค
ไม่ไม่ไม่เขียนคำแล้วไม่เขียนคำ
โอ้โห
ไอ้ ใคร
กูว่ามีแต่คนอ่ะไอ้เหี้ยกูนึกไม่ออกเลยไอ้สัตว์
หยดนี้ให้เธอมันมี save ด้วยเหรอวะไอเช
ใครเดี๋ยวเราเป็นเทเลโต้เหรอ
คืออะไรอ่ะ
เชี่ยอะไรวะ
อ๋อยากสุดเลยอะ
อ๋อ ไม่ไอดีเขียวไปไหนอะมันเขียนยาก
กูหาก่อน
ไม่ได้
ไอ้เหี้ยอะไรวะเนี่ย
มันสารวัตรอะ เอามาคนคำกันเหรอ
หาก่อนไอ้เหี้ย สารวัตรกล้วยเจ๋งอะ
อ๋อไม่ใช่อ่ะ
อะไรอะ
ไม่ใช่ มึงก๊อปไปวางอะไรวะเนี่ยไอ้โชค
ไอ้โน้ตมันเขียนอะไรบ้างอะ เฮ้ย
ฮะ
โอ้ย ไอ้เหี้ย
ว่าไงด้าน
คืออะไรอะ
ยังช่องไหนอ่ะ
เป็นของเธอ
เอ้ย
ใครอ่ะ
ตลอดไป
คืออะไรอ่ะ
มากูเอง
อะไรอ่ะ
ฮะทำไมอ่ะ
เจ๋งอยู่นี่ไงโอ้โห
เล่นกันอยู่เออ
มีคำนี้มีคำนี้ด้วยเหรอ
เดี๋ยวมามึง
อะไรอ่ะ
มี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 เห็นอยู่
เจ๋งอยู่ เนี่ยมันเอาเนี่ยมันไปเลื่อนกันดูมันโกง
เจ๋ง
ขนาดตั้งไม่ตอบถูกเลย
ไปอ่ะ
นี่
มันก็เลื่อนดูเองดิไอเออ
นี่
แม่งยากชิบหายเลยไอ้สัตว์
ไม่ได้กินได้อยู่
อะไรวะ
มาว่ะ
<laughs> เกี่ยวกูเลย
เอาไม่ได้เหรอ
เออ
เออ รักเธอ
เอ้ย
อ๋อ
อะไรวะ
ไม่ใช่เหรอ
ฮะไม่ใช่เราพ่อหลวงเหรอ
คำหนึ่งเพื่อน
ไออูดเขียน
อะไรมีเหรอ
ไออูดเขียนมาเนี่ย ไม่ใช่โจ๊กรักในหลวงเพื่อน
โทรรักนี่ไม่หลง
ง่ายง่าย
งานพ่อของแก
เดี๋ยวนะ
ยาทุกวันอ่ะ
ไอ้เหี้ยอะไรวะ ยากเกิน โอ้โห ไอ้เหี้ย
โหแม่มึงอ่ะ เอาไอ้ตั้มอ่ะไอ้ตั้มไม่อยู่เหรอ
แม่ง โอ้
เอ้า แล้วไอ้ตั้มเป็นคนว่าคนต่อไอ้เต้ว่ะ มันยากเกินแต่มันเล่นดูได้มันก็โกงไปอีกอ่ะ
อันนี้อันนี้สนุกอันนี้สนุก
<laughs> เอาไม่ใช่
รีบเกิน
อะไรเนี่ย
อะไรวะ
กูเจ๊งแล้วอ่ะ
อะไรวะอันนี้ไม่ใช่เหรอ
อ๋อ
อะไรอ่ะ
ไม่ใช่นักกล้ามเหรอ
นักกล้ามหมื่นแคลอ่ะ
ไม่ใช่
เอา
ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่รายการ อะไร
โอเค
อ๋อ
อะไรวะ
อะไรอ่ะ
อ๋อ
<laughs>
ใช่ป่าวะ
มันเขียนยังไงวะไอ้เหี้ย
ตื่นมาไม่รู้ว่าจะดูรายการอะไรอะไรก็ดูดีอ่ะ พี่ชายน่ารักอ้วนท้วมและแสนจะดูดีอ่ะ
ไม่เขียนยังไงวะ อ๋อ
แดกดีก็แดกไม่เป็นเหรอ
เออสโลแกนในตำนานเลยนะเว้ยยอมพุงแตกดีกว่าแดกไม่เป็น
ไอ้ตั้มไปไหนอ่ะ
เอ้า
มา
ไม่ใช่โซเวตีเหรอ
อ๋อ
กูเอง
อะไรอ่ะกูไม่รู้จักอ่ะมันคือของพระรามสองแน่เลย
ไม่ใช
ไม่ใช่ว่า
่
คนดัง
ควยใส่ถุงแกงเหรออ้าว
<laughs> ผมถนัดแดก
ที่อะไรเนี่ย
ไม่รู้จักหมอคนแดงอ๋อ
กูเอง
กูไม่ได้เลยอ่ะ
แค่เห็นรูปก็รู้แล้วว่าไม่ต้องดูช้อยเลย
โอ้โห
กูเห็นเขาว่าข้าวแกงกูตอบเลย
ชายเขียว
ไม่ได้รู้เลย
ฮะ
เฮ้ย
ที่อะไรอะขี้เหรอ คืออะไรอ่ะ
อะไรวะ
อ้าวเฮ้ยเขียนไงวะ
เจ๋งอยู่นี่มันจะวาดยังไงวะ
อะไรอะ แดกขี้อะ
จะต่ออะไรอ่ะ
ฮะอ๋อนึกว่ากูถูกไอ้สัตว์
<laughs>
คืออะไรอ่ะ
อะไร
กูจะตอบถูกเลยอ่ะ
ไม่เหมือนอาหารเลย ข้าวบวกเหม็น
โอ้โหเหม็น
กินจุ
มันเหม็นตรงไหนวะ
มันเหม็นที่ เออมันไม่เหม็นใครวาดวะ
ใครวาดอ่ะ
ตีไงตีเหม็น
อ๋
ไอเมฟวาดเหรอ
อ๋อ
อ
เออกูว่า
โอ้ยมันเหม็นตรงไหน
ก็โซยตีอ่ะ
อันนี้ยากหน่อยวะ จะเอาอันไหนหนึ่งหรือสอง
คือกูเห็นก็ยากทุกอันอ่ะเมื่อกี้มีโซยตีกับโอเวอร์วอตไอ้เหี้ย
แล้วนะมึงอ่ะ
โอเค
พอราชสีมา <laughs> เชี่ยอะไรเนี่ย
มีแต่กูว่าต่อไปเนี่ยมีแต่คน มีแต่คน
นครศรีธรรมราชเหรอ
แก๊งหนีไปหมดที่นครศรีธรรมราช
ไอโชว์ได้ใส่น้องหญิงเขาไปปะเนี่ย
อะไรเนี่ย
ใจ
น้องหญิงเปล่า
อะไรวะ เจ๋งอยู่นครศรีธรรมราชเหรอ
หลายคนเลยเหรอ นี่เองรู้ว่ากูว่ากูว่าพวกมึงรู้ว่า
อะไรวะ
หยดนี้ให้เธอโอ้โหใครก๊อปมาไว้สัตว์
มีคนตอบถูกด้วยเหรอ
มันกอบได้นิดเดียวเองกอบได้นิดเดียวอ่ะมันกอบไม่ทั้งหมดอ่ะ
เชี่ย
คืออะไรอะคนเยอะๆอะ
คืออะไรวะ
เขียนคำก็ได้เขียนคำไปก็ได้ดี
โอ้ใบก็คือรู้เลยอ่ะเพื่อน
เหี้ยอะไรวะ
เหลือสักประมาณหลอดแดกเดี๋ยวกูใบให้มา
เอาไปมา
ยัง เอาเฉียวเฉียวเลย
รู้แล้ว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  ยิวเพิ่งเลื่อนผ่านที่วุฒิส่ง
อะไรวะ
คือคือมันเป็นกลุ่มคน
เอ พีไอไทยแลนด์ไงชัวร์เลย
มัน
ไม่ได้เขียน
มันเป็นกลุ่มคนที่ไม่ได้อยู่พระรามสองแต่เสือกอยู่
เอ้า
อะไร
ชิวๆอ่ะ
อ๋อคนกลุ่มคนที่ไม่อยู่พระรามสองแต่ว่าใช้ชื่อว่าพระรามสองเหรอ
ใช่
อะไรวะ
โคตรยากอ่ะยากเกินแล้วทำไมมึงเขียนอย่างนั้นนะถ้ามึงวาดเป็นคนคนนะ
ปัญญาอ่อนไอ้เหี้ย เออ
โอ้สิบกว่า
กี่คนวะ
เออ
คนเลย
มึงวาดอ่ะ
สิบคน
สิบเหรอ
เก้าคนสิบคนอ่ะกูวาดเผื่อด้วย
โอ้โห
มันมีความหมายไง
แล้วกูจะว่ายังไงเนี่ยไอ้เหี้ย
เฮ้ยเช่รู้ได้ไงวะ
แต่กูเก่ง
ไอ้ตั้มมาแล้วเหรอ เดี๋ยวไปมา
อีกอันหนึ่ง
มันยากเกินพระรามสองอะคนคนอื่นทายไม่ถูก อะไรเนี่ย
อะไรเนี่ยโอ้
ยากยาบ้า
เอออะไรวะ
ขี้เหรอ
อย่าบ้า
กลับ
เอ๊ะ
ควยติดขี้เหรอ
มาแล้วเหรอ
ยังยัง
ควยติดขี้เหรอ
ใช่เลย
เอาไม่ถูก เอ้า อะไรขี้ไหลเหรอ
ถูไม่ออกที่ติดอยู่
ยากจังวะ โอ้ย
คือตอบไม่ได้เลย
รู้แล้วไอ้สัตว์
อะไรอ่ะ
อะไร
เนี่ย
อ๋อ
เอาไม่ใช่เหรอ
อะไรดูไม่ออก
มึงเขียนที่พ่อเลยเหรอห่วง
เอาพวง
อะไรอ่ะ คือขี้อะไรเนี่ยใครวาดเนี่ยไอ้อุ๊ดเหรอ
องุ่นคืออะไรอ่ะดูไงก็องุ่น
กูพอรู้แล้ว
ใครอะ
คำมีให้ดีเนี่ย
ตะเกียกตะกาย
เอาไม่ใช่เหรอ
คำมีให้ดีเนี่ย
อะไรวะ
อ๋อ
เข้าไปเดียว
เจ๋ง
โอ้
เอ้ยอะไรอ่ะ
ไม่ใช่ไบฟอร์แดดหรอ
ได้แล้ว
คืออะไรอ่ะ
ไอโชว์เพลงในตำนานอ่ะเพื่อน
อะไรวะอ๋อ
เพลงในตำนาน
สมัย จี ที เอ อ่ะ
กูจะรู้ไหมเนี่ย
โอเพลงอ่ะกูก็ลองไปแล้วรอบหนึ่งด้วย
ใครจะไปนั่งจำเพลงที่มึงร้องลองกองที่
ลองของ
โอ้
กูจะรู้ไหมเนี่ย กูจะไม่เล่นเลยนะอะไรเนี่ย
โอ้ยตามไม่อยู่
โอ้ก็ลองกองร้อยแก้วไง
เตะไปเลยปะเตะไปเลย
ลองกองแม่
ลองกองร้อยแก้ว
เอ้าเตะทำไมอ่ะ
เอ้า
มันไม่เข้ามาแล้วล่ะกูว่า
มันว่าหน่อยเหรอ
เอาเฮ้ยไปเข้ามาแล้ว
เอาเข้ามาพอดี
<laughs>
ซิทคอมจังวะไอ้เหี้ย
โดนไลคิวเหรอ โดนไลคิว
เขาทำร้ายจิตใจอ่ะ
เตะปุ๊บมา
ทำร้าย
ก็ไม่เข้า
ปั๊บอะ
จิตใจกูมันทำร้ายจิตใจกู
มา ก็กลับมาดีกลับมา comeback กลับ
ไอ้เหี้ย เตะกูเย็ดแม่กูอดวาดกูรอตั้งนาน
<laughs>
เอากูเข้าอยู่ห้องใครอะคำเขมรที่ไหนอะ
อ๋อ
ไม่
อะไรอ่ะแหกโค้งเหรอกูจะไปรู้มึงเขียน
เอ้ยมันกดพูดไงมันกด
อ๋อได้แล้ว
อะไรล่ะ
พูดไงวะในเกมอะ
ได้แล้ว
มึงเขียนอะไรอ่ะ
ไอ้เหี้ยอะไรวะเนี่ย
ไอ้โอ้ย
กูรู้แล้วแต่กูกูนึกคำไม่ออกแต่กูรู้ว่าเป็นของไอเดีย
เหรอ ได้
ไอ้ที่กูพูดตอนไอ้นั่นน่ะโอ้แม่งเอ้ย
ได้ได้ นอนแล้วเหรอ
ข้างเนี่ยมันเขียนว่าเลนปะ
น้องนอนไวควาย
ไอ้เหี้ยดี เขียนไอ้เหี้ยมึงเนี่ย
กูไม่ใช่กูไอ้โชว์วาดไอ้สัตว์
โอเคโอเค
ใคร
ไม่มันคำที่มึงส่งไปไม่ใช่เหรอ
เออไง
ไอ้ยกูเข้าไปไม่ได้โชว์
จำไม่ได้เหรอ
ไม่
อะไรอ่ะ
เพื่อน
เข้าลิงก์ล่าสุด
ได้อะไรเพื่อน มากู
เอาเป็นชื่อดี
ยา
เอง
สวัสดีเรนสวัสดี มันคืออะไรอ่ะ
ตรงเนี้ยกระเด็นมาเยอะแล้วเพื่อน
ตรงเนี้ยสิบล้อต้องการตัว
เออ
เอา
สิบล้อแล้วกัน
เอากูโดนเตะอะมึงเตะกูทำไมกูเข้าไม่ได้
ใช่เหรอเข้าไม่ได้เลยเหรอ
เออ
โอ้ย
จบละเออเล่นกันนะ
ไม่ใช่ก็ฟังทุกวันนะไหนก็ตอบ
เออกูฟังทุกวันเลย
มึงเปลี่ยนชื่อมาดีเออ
อย่าชื่อมาดีถูก มึงใช้นี่ดิ Microsoft Edge ไม่ใช่
ไอ้ตั้ม
Google Edge
เฮียกูกำลังไอ้นี่อยู่เลยคุยธุระอยู่เลยสัตว์
ก็มึงเอาแต่ไปคุยกับไอ้ภูมาไอ้ปัญญาอ่อนเฮ้ย
เอามันเปลี่ยนชื่อก็ไปไม่ได้
อะไร
ดอมินิกเหรอ
อะไร
ใคร
ว่าอะไรอ่ะ
อะ โดมินิกเหรอ
ไม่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 อันนี้เนี่ย
มึงลองอินมึงลองล็อกอิน
นี่ก็ดอมินิกโตเลโต
เฟซบุ๊ก
มึงบอกด้วยเออมึงบอกด้วยกี่พยางค์อ่ะ
เออบอกพยานด้วยก็ได้
ดอมินิก
ไม่ใช่ตอบดอมินิกโตเลโตยัง
มึงไม่ได้บอกแค่ กี่พยางค์มึงบอกเยอะเลยเนี่ย
อะไรอะ
ยาวชิบหาย
เอาตะปูไปฝังเอาตะปู
กูใส่แหละ
อะไรอ่ะ
ไปผ่าตัดในจมูกตัวเองเหรอ
เออกูเข้าไม่ได้เฮียอดเล่น
มันฝังอะไรอ่ะ
มันฝังตะ
อ๋อ
ฝังบุหรี่ไปในจมูกตัวเองเหรอ
อันนี้เหรอ เอาไม่ใช่หีเหรอ
เฮ้ยเฮ้ยกูรู้แล้ว
อ๋อ
อะไรอ่ะ
คุยเหอะไอสัตว์
อะไรวะ คือกูไม่เข้าใจอ่ะ
แม่งยังกับ
อันนี้โคตรง่าย
แม่งยังกับบุหรี่ไอ้เหี้ย ใครวาดไว้ไอ้สัตว์โอ้ไอ้เช่ไอ้เหี้ย
อันนี้ยากจริง
เขียนอะไรอ่ะ คืออะไร
อันนี้โคตรง่ายอ่ะ
เอาไม่ใช่จิ๋มอวกาศเหรอ
ดูดีๆเพื่อนจับใจความอ่ะ
จบแล้วบอกได้ครบไอ้ไอ้ไอ้โอ
โอ้โห
หน้าหี
มันจบยากว่ะมึงเข้ามาเลย
เออมารันวงการอยู่อะ
เออเอาให้มันไปละ
คนทำลายจิตใจอ่ะ
ไอ้สัตว์กูกดผิดไอ้เหี้ยมันไปห้องไหน
<laughs>
กูเข้าไม่ได้มัน
มึงก็ login ก่อนมึงก็
เชี่ยมันบั๊ก
login
มันไม่มีอะไรเลยเนี่ย
อืม
อะไรอะไร
อืม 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 อืม
อะไรวะ
อืม
อะไรอ่ะ
อืม
ไม่ติด
อืม
กูให้คนอื่นด้วยให้คนอื่นรู้มาดีกว่า
อืม อืม
ไม่คนอื่นไม่รู้
อะไรอ่ะ
อืมอืม
เปลี่ยนไปว่าขับไปขับไป
อะไรนะ
อะไรอ่ะกูไม่รู้ว่าคือกูรู้ว่ามันเกี่ยวกับไอ้เช่แต่กูไม่รู้ว่าต้องเขียนว่าอะไรอ่ะ
กูเห็นโครงสร้างปุ๊บกูรู้เลยว่ากูต้องตอบอะไร ไม่ต้องพูด
เอ็น เป็นเลข
โอ้โห
โอ้โห
ลงรถเหรอ
ไอ้นี่ตอบถูกเลย
กูไม่รู้ว่า
เงินเนี้ย
ยศยศยศเก่าไอ้เช่อะ มาโดนเอาออกไปแล้วเหรอ่ะยศไอ้เช่อะ
มึงลองอินแล้ว
เอาเลย
เออพนักงานอ่ะพนักงาน
กะหรี่เหรอ
เอายศกูโดนเอาออกตอนไหนเนี่ย
ไม่ใช่
มีนาเหรอรถบ้านอะไรของมึงเนี่ยกูจะไปรู้ไหมเนี่ย
เขียนว่าอ่านแล้วอ่านนะ
รถบ้านคืออะไร รถบ้านคืออะไรวะ โอ้โหไอ้เหี้ยมีแต่
ไอ้ตั้มเข้าได้ยัง ไอ้ตั้ม
งอนแล้ว
เนี่ย
ว่า
เนี่ยดูดิเฮียกูเรียกกูเรียกสาม
ไอ้ตั้มงอนแล้ว
ว่า
รอบไอ้สัสไม่ตอบกู
ว่าได้ยินไหมอ่ะ
อยู่ login
มึงได้ยินไหมอ่ะหูมึงดับอ่ะ
เฮีย แม่
ไอ้เจ๋งเงี้ย
มึงไปไหนมามึงไปไหนมา
ฮัลโหลได้ยินไหมกูกูกินน้ำอยู่พูดไม่ได้
คนในเกมไปไหนมา
พ่อมึงตาย เอ้ยเอ้ยมันไม่ได้ว่ะกูกลับมาหน้า login สี่รอบแล้วเนี่ย
กูบอกใช้ Microsoft Edge
เออมึงลองเปลี่ยนแอป
อ๋อใช่ ไอ้ที่นี่สร้างปัญหาให้
หรือใช้ Firefox
อ๋อรู้แล้ว
กู
ฮะ
เขียนไงวะ
โอ้โห โคตรเหี้ยเนี้ย
อ๋อ
เอาเฮ้ยเกือบถูกเขียนไงวะ
เขียนผิดหรือเปล่าเนี่ยไอ้เหี้ย
เอาเกือบถูกอีกแล้วผิด
หาก่อน
เอาเต่าเหรอ
กูไปก๊อปคำมาเลยอ่ะกูไป
โหยสัตว์ ไอเวฟมึงเขียนโอ้โห
มึงเขียนอะไรอ่ะเอาแล้วกูจะเลื่อนหาเจอไหมเนี่ย
เอาถูกเฉย ไม่เขียนผิดไม่เขียนผิดเหรอ
ใครเนี่ยชาเขียวเนี่ยไอ้เหี้ย
เอา
มนุษย์ต่างดาวเหี้ยเลย
และใคร ใครเป็นคนวาดเองอ่ะ ใครเป็นคนวาดอ่ะ
ไอ้ชาเขียวเนี่ยใครเนี่ย
โอ้
ต่อเต่าเหรอ
เฮี้ยเกินใครวาดวะ
เออใครชา
อะไรมึงดูไม่
ขอโทษ
เขียว
ออกเหรอดูไม่ออกเหรอไอ้ที่
ไม่ออกเลยเพื่อนรัก
กูดูออกแต่กูเขียนไม่เป็น ต่อเต่าเพราะว่ามึงอะ
เอ้าอุดไม่ได้เขียนต่อเต่าอ่ะ
ไม่รู้แต่เด็ก
ไม่ไม่ใช่ตอนเด็กเหรอ
อูสเนี่ยเหรอ
ไอ้ยไม่ใช่ลบ
อะไรเนี่ย
เจ๋งเหรอเจ๋ง
เนี่ยมึงมันมีแต่อะไรก็ไม่รู้เนี่ย
ใครอ่ะ
อะไรอะ
นี่เราถูก
คืออะไรอะ
ใครอะตบหัวด้วย
อะไรวะ
อ๋อไอ้เจนี่ไม่พูดเหรอ
อะไรอะ คือเฮียอะไรวะ เฮ้ยกูรู้แหละอันยาวๆโอ้
อะไรวะ
ไอ้ดิวกูเลื่อนหาไม่เจอ
เฮียคืออะไรอ่ะ
เอาไม่ใช่หรอ จริง ก็สารวัตรก็จริงจริงหนีไปปวดอะ
พระบวช
นครราชสีมา
นึกว่าพระบวชหัวให้ อ๋อ หอยนี่เหรอไอ้ตั้มเหรอ
ขนาดนี้แล้วนะ
คืออะไรวะ
เออหอยตั้มนี่เอง
เพื่อน ขนาดนี้แล้วอ่ะ
กูนึกว่าไอ้เจ๋งไม่บวช ตบสักที
อะไรอ่ะ
สักที
โอ้
ใส่ด้วยเหรอวะตบ
ของฟ้าอะไรเนี่ย
ไม่เห็นจำได้เลย
มันมีด้วยเหรอ
ไม่เห็นจำได้เลย
กูไม่เล่นแล้วกูร้องว่าอะไรเดี๋ยวดีกว่าเนี่ยไอ้เหี้ยอะไรก็ไม่รู้
อยากชิบหายดิ
เออ
ไอ้ที่นี่ของใครวะเนี่ย
ฤาษีครับ แล้วถ้ามันออกวัยรุ่นพูลวิลล่าขึ้นมาจะวาดเดี๋ยว
มาดูนะคือทุกป่ามีแต่มีแต่รูปคนอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเจ๋งล็อกเหรอ
ทำไมต้องเป็นแต่เจ๋งอ่ะ
เฮ้ยกูได้กูได้
เอ้า
ก็
ใคร
อ๋อกูได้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 
ของที่มึงเขียนหรือเปล่า
แล้วตอบคนแรกด้วย
อะไรอ่ะไม่รู้จ้า
อะไรวะ
พี่เหี้ย
<laughs>
<laughs>
อะไรเนี่ย อ๋อ
โชว์ไม่ได้หรอ
อะไรวะ
กูมาหลังกูมาแรงกูมาแรง
กูได้
เฮ้ยทำมาเลงว่ะ
ไอ้ตั้มรู้ได้ไงวะ
โชครักในหลวง
คำนี้มีเหรอชนะในหลวงอะ
เออมีมั้งไม่รู้
อะไรวะไอ้เหี้ย
เฮ้ย
เอารักคือเหรอ
รักเธอ
รักคือ
เออ
รักเธอโง่เลยสัตว์
โอ้โห ไอ้เหี้ย
เหี้ย
เมื่อกี้ไม่ไกลอ่ะ
เฮ้ย
กูกำลังโอ้โหกูได้แว่นแตกกูกำลังวาดที่เต้โดนต่อยเลย
เออกูไม่เห็นเลย
น้ำไอ้อ่านเหรอ น้ำไม่รัก
จับ
น้ำไม่ระวังน้ำไม่อร่อยเหรอ
ไอ้เหี้ยของกูชัวร์
อ๋อ มีด้วยเหรอน้ำคลองเหรอ
เอ้ยกูใส่ เอ้าทำไมกูพิมพ์ผิดอ่ะเย็ดแม่
หาก็ดี
ของกูแน่เลย
มีด้วยเหรอของมึงอะ
ไม่กูหมายถึงว่าที่พวกมึงเขียนแกล้งกูหรือเปล่า
ไม่มีไม่มีไม่เคยเขียนจริง
เอาไม่ใช่น้ำเกลือเหรอ
ไหนไวะเหี้ย
คืออะไรอ่ะ ใกล้ตาย
มันมีด้วยเหรอวะไอ้เหี้ย
อีตุน เอ้าต้องมีเกือบถูกแล้ว
กูก็เกือบถูกเพื่อนกูหาอยู่ไอ้สัตว์
ถ้าใกล้ถ้าใกล้ตายถ้าใกล้ตายนี่นี่ มันอะไรอะคำนำหน้า
โอ้โห
คำนี้มันไม่มีในแชทเลยชื่อ
โอ้โหไอ้เหี้ยเอ้ย
มีเหรอ
ไอ้สัตว์
เอาเฮ้ย
แล้วตอบอะไรอะ
ไอสัตว์ไอ้เหี้ยเย็ดแม่
ไม่ตอบอะไรอะ <laughs> แบบ
ไง
ไอสัตว์
ใกล้ๆตายอ่ะ ก็คือแก่ไง
อ๋อ เกือบลงลงอ่ะ
มึงกูถามจริงจะมีตาไหนที่ไม่มีใครวาดคนปะ
ไม่มี
คืออะไรอ่ะ
ไม่มีอ่ะ
แล้ววาสนาเลยไอ้สัตว์
เอา
ฮะ
เฮ้ยตอบถูกได้ไง
ถูกเฉย
โอ้
อ่ะ
เอาถูกไอ้สัตว์เอ้ย
ไอ้นี่รู้
คืออะไรอ่ะตอบถูกได้ไง อ๋อ
<laughs> เดย์ไม่รู้เอตั้มไม่รู้อีกอย่างเงี้ย
อ๋อ
เอา
ตั้มมันจะรู้ได้ไงวะ
เอ้ยตั้มไม่รู้ดิไอ้เหี้ย
เขียนยังไงจบ
เอ้าไม่ใช่ไอแมสม่วงเหรอ
ไม่ใช่โจกุลมึงเออ
ไม่ใช่แมสม่วงเหรอ
เอา
อีหญิงเหรอ
ไอเดตอบอย่างอย่างเร็วอะไอ้เหี้ย
ใช่เหรอที่ตอบเร็วเลยอ่ะ
เออ
จำจำโครงหน้าได้เลยเหรอ
นี่ดูกูที่หนึ่งเลยนะ นักผจญเพลงอิตรหัตอะ
ไอ้นี่ไอ้นี่จำโครงโครงหน้าได้เลยเหรอแค่วาดโครงหน้าขึ้นมา
โอ้ ไม่ว่ากูเห็นเป็นผู้หญิงเฉยๆว่า โอ้โหดูแม่งเขียนในนรก
แล้ว
กูตอบคน
นี่
แปลว่ารักจริง
แรกกูตอบคนแรก
ไอ้เหี้ย
กูตอบคนแรก
รักรู้
น้องหญิงอ๋อ
ทันรู้เลยเหรอ
ลาลู
ไอ้เฮียเช่ไอ้สัตว์
โอ้โห
เดี๋ยวก็โดนต่อย
โอ้
เพื่อเพื่อความเป็นธรรมว่ากูกูจงใจเอ้ยกูจำ
โอ้
ไม่ได้ของโง่ไม่ได้ของกระจอก
ใจทำเพื่อน
ฮึ
กระจอกอะ
ชัวร์นี่
ไม่ของไอ้ตั้มนะ
ไปตั้มเหรอ
ไม่ได้ทำกระจอกกระจอกอะ
ร้อยแปดเหรอร้อยแปดบิตเหรอ
เอ้ย
เอา
อีน้ำอีน้ำตายเหรอ
ไอโชคเล่นกี่คะแนนอะ
ไม่มีเพื่อน
ร้อยยี่สิบสอง อ๋อไอ้ทั้งหมดเหรอไม่รู้อะ ตอนนี้จบมั้ง
เป็น แล้วก็ตาย มีด้วยอ่ะมึง
อะไรอ่ะ
ไม่ยอมแชดดี้
ไอ้เหี้ย
เขียนเองอ่ะ
กูเขียนเองนี่หว่าไอ้สัตว์
เอาไม่ใช่เขียนเหรอ
ไม่เขียน
ไม่เขียนไอ้ตั้มไอ้ตั้มเขียนไหมฮะ
ไอ้ตั้มเป็นคนเขียนเองนะ <laughs> น้ำตาย
เนี่ยเหรอวะ
ผิดแล้ว
คืออะไรอ่ะ
แม่มึงตาย
อ๋อกูกำลังพิมพ์เลย
อ้าวเขียน
อะไรอ่ะโอ้
เขียนเองไม่ได้เลยอ่ะ
ทั่วไป ทั่วไป
มันยากเกินพวกมึงเอาแต่
แล้วออกเหรอไม่เล่นต่ออีกตา
เล่นทั่วไปเล่นทั่วไป
ไอ้ตัวไปแล้ว
คำเหี้ย
นี่ก็จบ
ไอ้เธอไปว่า
อะไรเนี่ย